นี่คือแผนเที่ยวจอร์เจีย แปด วันของฟู
ต้องเดินขึ้นอีกประมาณพันเก้านะคะ
และฟูยังคงเดินทางต่อไป
เทือกเขาคอเคซั
ค่ะ
ส
ก่อนอื่นนะคะก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ฟูด้วยนะคะ
ณตอนนี้นะคะ พวกเราถูกภูเขาล้อมไว้หมดแล้วค่ะ
เทือกเขาคอเคซั
ค่ะ
ส ต้องเดินขึ้นอีกประมาณพันเก้านะคะ ซึ่งทางก็ค่อนข้างสูงชันมากค่ะ ไปดูเลยนะคะ ว่าทางจะสูงชันขนาดไหน นี่คือแบบฝนตกนะคะ คือเราไม่กลัวฝนกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เราเดินขึ้นมากันแบบ
เดินขึ้นมาลุยฝนมากเลยค่ะ
เออ
<laughs> ทั้งคนทั้งแบบโคลนแฉะอะไรแฉะ คือเราก็ลุยขึ้นมาเลย
ไม่ว่าจุดมุ่งหมายเราจะไกลแค่ไหนแต่เราจะไปให้ถึงนะคะ
ให้ถึงปลายทางค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ไปต่อค่ะ
และเช้าวันที่สองของจอร์เจีย ฟูก็ตรงไปที่หมู่บ้านจูทาเลยค่ะ ตลอดทางเห็นเทือกเขาคอเคซัสที่ยิ่งใหญ่สวยงามมากทีเดียว ที่นี่จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ตั้งอยู่บนสันเขาของเทือกเขาคอเคซัสในเขตแคสเปตกี้ค่ะ มีความสูงกว่า สองพันสองร้อย เมตร ซึ่งก็เป็นความสูงพอๆกับหมู่บ้านอุสกูรีเลยค่ะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านมรดกโลก ซึ่งความสูงนี้นะคะ จึงเป็นหมู่บ้านที่สูงที่สุดในยุโรปค่ะและช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็ยิ่งทำให้ทัศนียภาพตลอดเส้นทางดูสวยงามมากจริงๆนะคะฟูนั่งเพลิดเพลินและชมธรรมชาติก่อนที่ฟูจะเดินทางไปอีกประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ ไปกันที่เมืองถ้ำที่เก่าแก่ที่สุดในจอร์เจียค่ะ
ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิประมาณ สิบหก องศาในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ อยากบอกว่าพอขึ้นมาเนี่ยลมแรงมากๆนะคะ ตัวหมวกฟูจะปลิวฟูต้องคอยจับตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ว่าก็อากาศดีมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้างบนก็เห็นวิวได้แบบสวยงามอลังการด้วยค่ะ
เมืองถ้ำโบราณที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์จากยูเนสโก ที่นี่เป็นศูนย์กลางหลักของลัทธินอกรีตขนาดใหญ่ค่ะ ก่อนที่ศาสนาคริสต์จะเข้ามา และเป็นช่วงจุดสูงสุดของความเจริญรุ่งเรืองนะ ซึ่งที่นี่เคยมีผู้อาศัยอยู่ประมาณ สองหมื่น คนค่ะ ต่อมามีการสร้างโบสถ์คริสต์จึงกลายเป็นเมืองศูนย์กลางทางศาสนาที่สำคัญและรุ่งเรืองอย่างมากค่ะ ก่อนที่จะถูกทำลายลงจากการรุกรานของเจกิสข่านและนี่เป็นเพียงซากที่หลงเหลือก็ยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ลองคิดกันสิคะว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนถ้าไม่ถูกทำลายลง และอาจจะสะท้อนชีวิตในยุคหินได้ดีทีเดียวค่ะ เดินทางต่อไปยังเมืองกอรี ที่นี่คือบ้านเกิดของโจเซฟ สตาลิน ซึ่งเป็นผู้นำสหภาพโซเวียตที่ยิ่งใหญ่ในอดีต ที่นี่จะมีพิพิธภัณฑ์ที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของโจเซฟ สตาลิน แต่เสียดายค่ะ เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอได้ จึงเก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากได้เท่านั้นค่ะ และสุดท้ายของค่ำคืนนี้คือการที่เราไปนอนพักที่เมืองน้ำแร่นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปสวนสาธารณะที่ต้องขึ้นกระเช้าไปค่ะ เพราะว่าตอนนั้นช่วงกระเช้ากำลังปิดปรับปรุงอยู่ค่ะ
No this.
There's no.
Yeah.
Lemon? Yes.
โอเค อ่ะน้องดึงให้หน่อย เดี๋ยวเขาสิบเดี๋ยวเขาสิบ
Spicy, no.
No yes.
Eh, Pimple, yes.
No no. อืม หรือว่าสิบ ไม่ใช่ เท่าไหร่นะ ดูดิ เออห้าสิบโอเค
ก่อนถึงเมือง batumi ฟูก็ได้แวะอุทยานแห่งชาติที่เห็นวิวทะเลดำได้สวยทีเดียวค่ะ เมือง batumi เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ใกล้ริมทะเลบนชายฝั่งตะวันออกของทะเลดำค่ะ แล้วก็เป็นเมืองหลวงของอัจจารานะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นสาธารณรัฐอิสระที่ปกครองตัวเองอยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกของจอร์เจียนะคะ มีสภาพภูมิทัศน์ที่ค่อนข้างหลากหลายมากทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทือกเขาสูงที่อุดมไปด้วยป่าไม้เขียวขจีนะคะ มีวิวทะเลดำที่ให้ทัศนียภาพที่แตกต่างออกไปค่ะ และเป็นหนึ่งเมืองที่มีทิวทัศน์สวยที่สุดของจอร์เจียเลยนะคะ และในย่านโอลด์ทาวน์ของเมือง batumi ก็เป็นแหล่งที่มีมนต์เสน่ห์มากเลยค่ะ เพราะว่าถูกออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังในจอร์เจีย และนี่คืออนุสรณ์อารีนีโนที่สร้างขึ้นจากวรรณกรรมคลาสสิกประจำชาติของอาเซอร์ไบจัน
ข้างหลังของคุณก็คือน้ำตกนะคะซึ่งคุณก็มาถึงแล้ว น้ำตกที่นี่นะคะก็นับว่าเป็นหนึ่งสถานที่ค่ะที่มีชื่อเสียงและก็ถือว่าเป็นหนึ่งสถานที่ที่มีน้ำตกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในอัจฉราค่ะ
และไฮไลท์ของการเดินทางในวันนี้คือการมา take วิวสวยๆบนเทือกเขาอันยิ่งใหญ่ ที่พักที่ราคาหลักพันแต่วิวหลักล้านเลยค่ะ หากใครอยากจะมาสูดอากาศได้เต็มปอดกับที่นี่ ขอบอกว่าให้เตรียมใจกับการเดินทางหน่อยนะคะ เพราะเส้นทางค่อนข้างสูงชันและแบบเลี้ยวหักศอกเลยค่ะ ขอบอกว่าต้องขับรถเก่งมากๆนะคะ แต่เมื่อขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่ามันคุ้มกับการเดินทางมากเลยค่ะ